เป็นเมียฝรั่งจั่งใดบ่มีเงินให้คนยืม เอา สวัสดีค่ะ น้ำยาปลาทูแล้วก็กะปิพริกจี่ค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ พี่ๆ ค่ะ มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าอีกแล้วค่ะ โอ้ย ให้ได้มีแต่เรื่องเว้าแต่เช้าเลยจ้ะ เรื่องมื้อนี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เพิ่นว่า เป็นเมียฝรั่งจั่งใดบ่มีเงินให้คนยืม เอา พี่น้อง หนูจะตอบจั่งใดดี เป็นเมียฝรั่งยังไง ทำไมไม่มีเงินให้คนยืม ก็เลยว่าเมียฝรั่งบ่ได้มีหน้าที่หาเงินให้คนยืม หรือว่าบ่แม่นเมียฝรั่งก็ตามแต่เนาะ พี่ๆ จ๋า มีคนมายืมเงินค่ะ แล้วบอกว่า โอ้ย เมียฝรั่งจั่งใดคือบ่มีเงินให้ยืม อ้าว ก็เลยว่า ป๊าด คนเฮาเนาะจ้ะเนาะ มีความคิดที่มันผิดแปลกไปเนาะ เมียฝรั่งก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นหยังคือคิดว่าสิมายืมเงินแต่เมียฝรั่ง ก็บ่เข้าใจคือกันเด้ อันนี้คือแบบว่า เขาคิดว่าเมียฝรั่งมีเงินน่ะนะจ๊ะ กะปิพริกจี่ กินจั่งซี้ก็ได้ น้ำยาปลาทูค่ะ ว่าเป็นหยังเขาคิดว่าเมียฝรั่งต้องมีเงินแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่พลอยรู้สึกว่า พลอยมีแบบเสียใจกับคำเว้าคนน่ะนะ ว่าแบบเมียฝรั่งไม่มีเงินให้ยืมแหม โอ้ย ก็เลยว่าบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเลยบัดเนี่ย บ่มีคำเว้า เมียฝรั่งก็บ่แม่นมหาเศรษฐีเนาะจ้ะเนาะ คันแต่ว่ามหาเศรษฐีก็ยังบ่ได้ให้คนยืมเงินง่ายๆ แม่นบ่พี่ๆ น้ำยาปลาทู พริกจี่ ก็บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ คนเฮาก็มีความคิดไปแบบนั้น วันที่ 6 วันพฤหัส แป๊บเดียววันที่ 6 แล้ว ป๊าด หนูว่าเวลาเดินเร็ว การเป็นเมียฝรั่งแล้วจะต้องมีเงินมีทองเนาะ พลอยโดนสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ถึงมาเล่าให้ฟัง บ่ซั้นก็บ่ได้มาเล่าให้ฟังดอกค่ะ พลอยก็เลยว่า โอ้ยเนาะ ไม่ใช่เมียฝรั่งเนาะ ทำมาหากิน เฮาก็ยังสิบ่มีเงินใช้แหม ก็ยังเดือนชนเดือน สิไปมีอันให้คนยืม โอ้ยเนาะ เว้าขึ้นแล้วว่า เป็นเมียฝรั่งจั่งใดคือบ่มีเงินให้ยืม <laughs> เป็นพี่ๆจะตอบกลับไปว่าอะไรคะ <laughs> ตอบกลับคนยืมไปว่ายังไงดีคะ มาคุยกันหน่อยจ้า <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงเลยเนาะ พริก น้ำยาปลาทูแบบข้นๆเลยค่ะพี่ๆ ขนมจีนแบบว่าสดมากเลยค่ะ ถามหนูนะ ว่า อันคนยืมนะจ๊ะเพิ่นถามหนูว่า มีเงินให้ยืมบ่ เฮาก็เลยบอกไปว่า โอ้ยบ่มีดอกจ้า ค่าไฟบ่ทันได้จ่ายอยู่ <laughs> ก็เลยเว้าไปเนาะ เพิ่นเลยว่า โอ้ยเป็นเมียฝรั่งจั่งใดบ่มีให้ยืมเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ อิ่มจุก หลังจากที่พูดมาว่าเป็นเมียฝรั่งยังไงทำไมไม่มีเงินให้ยืม เมียฝรั่งก็ไม่ทำมาหากินนี้ เมียฝรั่งก็ทำมาหากินเนาะ ลืมหอมแดง หอมแดงค่ะ ลืมไปเลยว่ามี มีหลายคนบอกว่า มีหลายคนนะถามหนูมาเนาะเยอะเหมือนกันว่า ทำไม หนูไม่ทำครัวไทย เพราะว่าครัวฝรั่งน่ะ ครัวยุโรปครัวฝรั่งน่ะมาทำกับข้าวไม่สนุก จริงๆมันทำกับข้าวไม่สนุกจริงๆจ้ะ แต่ หนูก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวบ่อย <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่า จะทำครัวไทยไปทำไมเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ ทำมาก็เปลืองเงินเปลืองทองเนาะ เงินทองก็หายาก เงินทองทุกวันนี้หายาก การแข่งขันสูง ขายของก็ไม่ได้ นี่แหละจ้า เขาว่า ทำไมไม่ทำครัวไทยเหมือนพ่อน้องแฝด เดซี่กับลิลลี่ โอ๊ย ฝรั่งนะจ้ะ หลายๆคน รู้จักคุณใน พ่อน้องแฝดเนาะ แต่หนูอ่ะ คงจะไม่ได้ทำจ้ะ ไม่ค่อยได้ทำครัวเท่าไหร่ทุกวันนี้ เข้าครัวไม่ได้เข้า อือหือ อร่อยมากค่ะพี่ๆ มาทักทายกันประมาณนี้นะคะ จะมาทำคลิปประมาณนี้แหละค่ะ คลิปแบบคลิปกินนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะไม่ได้เป็นคลิป <laughs> อะไรมากมาย ถ้าวันไหนแบบว่าไม่รู้จะโพสต์คลิปอะไรก็นี่แหละค่ะ คลิปกินนะคะ วันนี้นั่งกินในบ้านเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมากก็เลยไม่ได้ออกไปจ้ะ ก็เลยมานั่งกินข้างในบ้าน เปิดแอร์นิดหน่อย เดี๋ยวก็จะปิดแล้วค่ะ โอเคนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้หรือก็มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่พลอยพูดวันนี้เนาะ เกี่ยวกับ พลอยโดนคำพูดมาเนาะว่าเป็นเมียฝรั่งยังไงทำไมไม่มีเงินให้ยืม คำถามที่เราก็จุกในใจอยู่ จุกในใจนี่ไม่ได้ว่าเราแบบว่า อะไรนะเราจุกในใจเพราะว่า คนที่เขามองเรามาน่ะเขาก็คิดว่า เราน่ะ เป็นเมียฝรั่งแล้วมีเงินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคะโอ้คนไทยเราชอบจะคิดแบบนั้นเนาะคนที่ทั่วๆไปเขาจะคิดแบบนั้นว่าเมียฝรั่งมีเงินนั่นนู่นนี่ การเป็นเมียฝรั่งเนาะ ได้ดีกว่าเดิมก็มีแย่กว่าเดิมก็มีให้เห็นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเหรียญสองด้านเราไม่ได้รู้อีกเราเห็นด้านหนึ่งแต่เราไม่ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเขาไง ว่าเขาเป็นยังไงมายังไงอย่างเงี้ยถึงเขามีเงินเนี่ยบางทีการให้คนยืมเงินเนี่ยมันเป็นปัญหานะมันไม่ใช่ปัญหาของเขานะมันเป็นปัญหาของเราเพราะเราต้องมาถามเงินไงสมมุติว่าเราเก็บไม่ได้อย่างเงี้ย เราต้องมาถามเงินว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะคืนนั่นนู่นนี่ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอะพี่ๆเนาะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาถามว่า จะให้ตอนไหนให้ยังไงให้กี่บาทอย่างเงี้ยบางทีให้ไม่หมดด้วยมันก็เป็นปัญหาของเราแล้วเราก็จะทุกข์ ตัวเราเองเพราะว่า เขาไม่มีไงเขาก็ตอบว่าเขาไม่มีนั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่พลอยไม่อยากเอามาเป็นปัญหาของพลอยเนาะให้ใครยืมเงินนี่พอแล้วค่ะ คือไม่มีแล้วไม่ให้ใครแล้วนะมันเป็น ปัญหาของเราไงพี่ๆมันไม่ได้เป็นปัญหาของเขาเนาะพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ พลอยก็เหนื่อยเหนื่อย กดไลค์กดแชร์กันมาหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ